ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองภูเก็ต ได้ร่วมกับ เทศบาลตำบลรัษฎา และส่วนราชการทุกภาคส่วน รวมทั้ง ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสา วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หมู่บ้านแหลมตุ๊กแก ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต แห่งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความจงรักภักดี ด้วยการทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยมุ่งหวังให้ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า มีความปรองดองสามัคคี ร่วมมือร่วมใจเสียสละประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยไม่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน